ลูกเขยดีเด่นเปิด5หนุ่มคนดังเป็นลูกเขยคนโปรดของพ่อตาแม่ยายการเปิดตัวคบกันของคนในวงการบันเทิงต้องฝ่าด่านแฟนคลับแล้วยังต้องฝ่าด่านพ่อแม่อีกต่างหากว่าจะยอมไฟเขียวให้คบกันหรือไม่แต่ลูกเขยเหล่านี้ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองเป็นที่รักของพ่อตาแม่ยายจนเป็นเขยคนโปรดกันเลยทีเดียวแต่จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 ตงตงกฤษกร เรียกได้ว่าต้องเปลี่ยนสถานะจากพี่น้องมาเป็นพ่อลูกกันเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างตงตงกฤษกรและอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกอย่างสมรักคำสิงห์และยังเป็นคุณพ่อของแฟนสาวอย่างสาวเบสรักวนีอีกด้วยล่าสุดหนุ่มตงตงก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักพร้อมอวยพรวันเกิดให้กับสมรักว่าที่พ่อตาจนแฟนๆนั้นต้องแห่แซวว่าเป็นลูกเขยคนโปรดของพ่อสมรักไปแล้ว อันดับที่ 4 ก๊อตอิทธิพัฒน์เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นของวงการบันเทิงที่กลายเป็นคู่จริงไปแล้วสำหรับหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์กับริชชี่อรเนตรแน่นอนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ผ่านอินสตาแกรมในมุมเพื่อนที่มักจะไปทำกิจกรรมต่างๆกันอย่างสนุกสนานโดยล่าสุดหนุ่มก๊อตเองก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังเก็บใบชาพร้อมทั้งเช็คอินที่ดอยปูหมื่นอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวของริชชี่นั่นเองเรียกได้ว่าฝากตัวเป็นเขยคนโปรดกันแล้ว อันดับที่ 3 ต้นเติมศักดิ์ได้ใจพ่อตาและครอบครัวไปเต็มๆสำหรับหนุ่มต้นเติมศักดิ์สามีของอีฟพุทธิดาที่ล่าสุดเจ้าตัวได้บวชเป็นกุศลผลบุญให้กับพ่อตาอย่างต้อยเศรษฐาก็ทำเอาคนเป็นภรรยาอดปลื้มในตัวสามีไม่ได้จริงๆแถมเธอยังออกมาโพสต์อีกว่าสามีได้ตั้งใจบวชเพื่อเป็นกุศลผลบุญให้กับคุณพ่อและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของคุณพ่อและครอบครัวของเราทุกคนขอบคุณที่ทำให้พ่อยิ้มได้และมีแรงต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ อันดับที่ 2 แบงค์อธิกิจสามีของสาวไอณภัชรินทร์ลูกสาวของนครชวนชื่นดาวตลกชื่อดังที่เพิ่งจากไปก่อนหน้านี้บอกเลยว่าหนุ่มแบงค์นั้นเป็นเขยคนโปรดของพ่อค่อมเลยก็ว่าได้นับได้ว่าเป็นลูกเขยและพ่อตาที่สนิทสนมกันมากแต่ถึงวันนี้แม้ตัวพ่อค่อมจะจากไปหนุ่มแบงค์ก็คอยอยู่เคียงข้างสาวไอคอยให้กำลังใจกันและกันและช่วยกันดูแลคุณแม่เอแทนพ่อค่อมกันอย่างเต็มที่ อันดับที่ 1 มิกบรมวุฒิก็รู้ๆกันดีว่าคุณแม่ของนางเอกสาวเบนซ์พอชิตานั้นห่วงลูกสาวมากเรียกได้ว่าไม่ยอมให้คบกันเลยก็ว่าได้ถึงต้องกับงานไม้เด็ดทุกวิธีทางแต่มิกเองก็พยายามอดทนเอาชนะใจแม่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติตามกฎกติกาที่แม่ของสาวเบนนั้นวางไว้ต้องเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติเบนถ้ามิกฝ่าฝืนงานนี้มีหนาวแต่ที่สุดแล้วมิกก็สามารถชนะใจแม่ยายได้จนเดี๋ยวนี้หนุ่มมิกกลายเป็นเขยคนโปรดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว